สบายดีทุกคนมือนี้เนาะจะมาเทรดงบสามเหรียญเนาะเบิ่งว่าจะสร้างกำไรบ,บอร่อเนาะขายบันึงเนาะขายบันึงอ่างบน้อยหรืองบบลายโบสำคัญเนาะทุกคนเนาะสำคัญคือเฮาสามารถที่จะอ่าวิเคราะห์ตลาดได้บอ่อหรือว่าเฮาสามารถที่จะเบิ่งตลาดออกบ่อเบิ่กในเทียนเป็นบอ่อสำคัญที่สุดเนาะและการเดินเงินการบริหารเงินเนาะสำหรับตัวคลิปนี้แมนค่อยจะเทรดแบบเอากำไรไปทั้งหมดเนาะ หลังจากที่เทรดได้กำไรปุ๊บเหมือนคอยจะจงต้นทุนไว้แล้วก็เอากำไรไปเนาะน,นี่คือตามสไตล์ของค่อยเนาะเบิ่งว่าอ่าจะวินบอลติดตามเบิ่งเนาะโอเควินเนาะอันนี้เป็นออเดอร์ทำอิดเนาะเียมเบิ่งออเดอร์ที่สองออเดอร์ที่สองแมนเฮาจะเอาเอากำไรไปทั้งหมดเลยเนาะสองจัเป็ดห้าเนาะอาเกมปั๊บเงินเนาะสองจัเป็ดห้าอันนี้คือเทรดแบบจงต้นทุนไว้แล้วก็เอากำไรไปต่อถ้าว่าเพืที่เทรดเวนี่แมนจะได้เงิน อ่าแบบหลายเนอะหลายเนอะถ้าว่าเฮาเทรดเสียปุ๊บมันเฮาจะเริ่มต้นใหม่เนาะอ่าเบอร์ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สองเนาะเกมขายอีกบันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะยังมั่นใจว่ามันจะลงมาต่อเนาะขายอีกบันหนึ่งสำหรับการเทรดเนาะเฮาจะบรได้ใช้อินดิเคเตอร์เนาะเพราะว่าเฮาจะถนัดแทงเทียนเฮาจะนำไซต์แทงเทียนอย่างเดียวในการวิเคราะห์กร,นะราฟเนาะเบื่อว่าเฮาจะสามารถทำกำไรได้บ่เนาะให้ติดตามเป็นกำกนะันเนาะทุกคนเนาะ สำหรับผู้ใดที่ต้องการอยากเฮียนเนาะก็สามารถทักมาเฮียนได้เนาะแต่ต้องทักมาทางวอตแอบก็ได้หรือทางเฟซบุ๊กส่วนตัวก็ได้เนาะโอเคนายจะลงมาได้เนาะอ่าวินไปเนาะออเดอร์ที่สองเนาะเคมเบิร์กออเดอร์ที่สามแล้วต่อไปเคมเบิร์กออเดอร์ที่สามเนาะอันนี้เป็นการเทรดอ่ใบนาเรียบสั้นเนาะเทรดทองคำเนาะตามแทงเทียนเนาะวิเคราะห์วิเคราะห์ตามแทงเทียนเนาะออเดอร์นี้แมนเจ้ากำไรใบทั้งหมดก็คือห้าเหรียญเนาะห้าจัห้าห้า อันนี้เป็นกําไรเนาะจะจงต้นทุนไว้ก็คือสามเหรียญเนาะถ้ามีงบเพียงแต่สามเหรียญเนาะเบิร์เขาเอาจะสมาทำกาไรน,บนะบอลเนาะโอเคเนาะเซล์ Sell อีกบันนึงเนาะขายเลยขายบันนึงการลงทุนหรือว่าการเทรดทุกกระดานเทรดมีคมเสี่ยงหมดนอนทุกคนนอถทาวาจะเข้าไปเทรดต้องต้องเฮียนฮู้ด้วยตนเองเนาะต้องเฮียนฮู้ให้เข้าใจต้องศึกษาให้ดีนานทุกคนนาะบอรแมนว่า เห็นคนอื่นเทรดได้แล้วตนเองจะเข้าไปเทรดโดยที่บอดได้เฮียนหูเถื่อแน่นอนจะเสียเนาะทดกคนเนาะดังนั้นผู้ใดที่จะเข้าไปเทรดต้องศึกษาเฮียนูให้ดีโดยเฉพาะแมนแทงเทียนต้องเข้าใจแทงเทียนจึงสมารรสร้างกำไรได้เนาะโอเควินไปเนาะอ่าวินไปแต่ว่าเน็ดข้างเนาะเบิก่าจะวินบออ่าวินไปเนาะได้รีเฟรชบันหนึ่งเนาะโอเคขึ้นสิบสามเหรียญแล้วเนาะพอดีเมื่อกี้น็ดข้างนิดหนึ่งมันเลย อัปเปอรโซขึ้นมาเนาะกรนีได้ทําการกดขายอีกเนาะได้ทําการกดขายอีกบันหนึ่งเนาะอ่าเบิรงว่าจะลงมาเดิบอลเนาะจากโกสามเหรียญตัวนี้ได้สิบสามเหรียญเนาะอ่าเบิรงว่ากรนีจะสมัครลงมาเดิบอลเนาะติดตามเบิรงนำกันกรณีที่เป็นแท่งเทียนเป็นนี่เนาะส่วนหลายแห่งขายก็จะกดมาหลายเนาะสังเกตเบิรงตามแท่งเทียนเนาะมันพยายามขึ้นแต่ว่ามันขึ้นบ่ได้เนาะมันต้องลงมาเป็นแดงเนาะอ่าเบิรงว่าจะลงมาเดิบอลเนาะติดตามเบิรงนำกัน ซีสามสองหนึ <S <S ่งหนึ่งหนึ่งวินอ่าได้กำไรสิบหกเหรียญเนาะจากงบสามเหรียญตัวนี้ได้สิบหกเหรียญเนาะอันนี้คือประวัติการเทรดเมื่อกี้เนาะจะมีได้มีเสียเนาะอันนี้ประวัติการเทรดในมื้อนี้เนาะถือว่าอัตราสนานี่ค่อนข้างมาจะหลายเนาะอัตราสนานค่อนข้างมาจะหลายอ่าเกมเบิร์กออเดอร์ต่อไปเนาะออเดอร์นี้แมนเจ้าหกจำหกไปเนาะหกจำหกแปด โอเคเนาะขึ้นไปวันนี้มั่นใจเลยเซลขายบ้านึงเนาะขายขายอ้บทันเนาะขายบทันมันเป็นอย่างเนาะทุกคนเนาะเรืองนี้มั่นใจเลยว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะแต่ว่าเอาเอากดขายบทันเวลาหมดก้อนเนาะเอาเกมรอถ่าเอาเดือต่อไปการเทรดเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าผู้ใดที่อ่าส้นใจเนาะสามารถักมาปรึกษาได้เนาะอันนี้เป็นที่ปรึกษาให้เนาะสำหรับคนที่อากเรียนแท้ๆเนาะคอยจึงจึงให้คำปรึกษาเลยจึงให้คำแนะนำ สำหรับคนที่มาแบบลิ้นๆเพื่อให้ค่อยนำพาเทรดซื่อๆแบบนี้แมนอาจจะบ่หับเนาะคุณนาะจะบอกบอให้คำปรึกษาเนาะสำหรับคนที่จะมาเฮียนแท้ๆน้ำค่อยแมนค่อยจะต่อไปแมนค่อยจะแจ่าแจกเสื้อให้เนาะแจกเสื้อให้สำหรับคนที่มาเฮียนนํำค่อยเนาะแจกเสื้อให้แล้วก็สอนทุกเทคนิคที่ค่อยมีเนาะให้ฟรีเนะาะเบ้าขาเนาะอันนี้แมนสำหรับคนทีอ่อยากเป็นทีมงานค่อยค่อยสอนให้ฟรีหมดเบ้ค่า โอเคเนาะเกมหมดแลนี่ขายอีกบันนึงเนาะคนนอนมั่นใจเนาะขายอีกบันนึงเนาะอ่าเบิ่งว่าจะลงมาในบ่เนาะติดตามบันเดิกันเนาะย้ำเนาะสำหรับคนที่มาเฮียนน้ำค่อยแมนค่อยสอนให้ฟรีเนาะบุตรเอลคาต้องเป็นทีมงานค่อยเนาะค่อยยิงสอนให้ฟรีเนาะถ้าว่าผู้ใดที่อยากมาเฮียนแบบอ่าส่วนตัวเนาะตัวต่อตัวหรือว่านัดพบแบบส่วนตัวเนาะแมนอ่าสามร้อยเจ็ดสิบเหรียญเนาะค่อยสอนให้ทุกเทคนิคภายในสองวโมงเนาะ อันนี้ค่อยสนอนซองสุม,มงศ์นะสำหรับเทคนิคตัวนี้แมนใส่สําหรับแทงเทียนอ่ตัวทองคำเนาะทองคําแล้วก็อิทิเลียมทองคําอิทิเลียมแล้วก็บีที่ีสามอย่างนี้เนาะอันนี้คือสเตมเมนต์การเทรดของค่อยเนาะทุกเทคนิคแมนค่อยสอนให้หมดเนาะสำหรับเทคนิคที่ค่อยใส่แมนมีประมาณสามเทคนิคเท่านั้นเนะาะจะบ่ได้บ่ได้หลายเนาะเฮียนแมนจะบ่ได้ดนเฮียนแมนประมาณสุมงปลายซองส,สุม,มงแล้วเนาะบ่ได้ดนเนาะอันนี้แมนเทคนิคของค่อยเนาะ ไอเกมเบิงอาเลยต่อไปเนาะเซลอีกบดึงเนาะขายเลยห้าเหรียญขายเลยอันนี้บ่ได้แนะนาบ่าได้สักส่วนเนาะสำหรับผู้ใดที่ยากเฮียนก็สมัติมาเฮียนบ่อยากเฮียนก็บ่เป็นอย่างเนาะอันนี้เป็นคลิปที่อ่าค่อยเอาลงเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นบทเฮียนในการวิเคราะห์แทงเทียนเนาะเป็นอย่างริงกดขายอันนี้เนาะพาะว่าอย่างพราะว่า,า,า,วาแทงเทียนสีเขียวเนาะแทงเทียนสีเขียวก่นอนหน้าหันเนาะมันพยายามขึ้นแดีว่ามันขึ้นไปบอทะลุแทงเทียนก่อนหน้าหันเนานะ ก็เลยที่จะตามขายเนาะมันสามารถที่จะลงมาเป็นแดงได้เนาะอ่าวินไปงามๆเนาะคุณเนาะก็ถือว่ามีกําไรเนาะมีกําไรเนาะหลายออเดอร์เติมเนาะเขาออกไปเมื่อกี้เนาะหลายออเดอร์เติมเนาะอาจจะเบิ่งประวัติการเทรดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกเจ็ดออเดอร์เนาะถือว่าได้กําไรเนาะคุณเนาะจ้างงบสามเหรียญตัวนี้ได้ประมาณสาวสองสาวเจ็ดในสาวเจ็ดเหรียญก็ถือว่ามีกําไรเนาะอาจจะไปต่อเนาะไปต่ออีก ไปต่ออีกเนาะตัวนี้ไปสามจ้ำเจ็ดเจ็ดเนาะขายอีกบัตหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ้งแทงเทียนตัวนี้มันลงมาทะลุแทงก่อนนะฮะน้อยหนึ่งเนาะถ้าว่าแทางเทียนตัวสีตัวสีแดงหนันเนาะแทงเทียนตัวสีแดงหนันเนาะมันลงมาทะล,ลุทะลุแทงตัวตก่อน,นาหน้าน้อยหนึ่งเนาะมันจะสมัี่จะลงมาต่อไดเนาะเบิ้งว่าจะสมัรถลงมาด้บ่เนาะติดตามเบิ้งเนาะคลิปนี้อาจจะยวยเนาะถ้าว่าผู้ใดที่เบิ้งในติกตอ,อกแมนอาจจะ าจาบนะบูได้เนาะต้องเบิกใน YouTube มันจริงชัดเจนเนาะบริตัดบริโตเนาะคลิปโอเควิน okay, อ่าได้กำไรเนาะยังะ่งผ่าดจักไม้เนาะเมื่อกี้เนาะยังะ่งผ่าดจักไม้เนาะได้ซ้ำเส้เนนะสเหรียญเนาะจ้างงบซ้ำเหรียญอันนี้คือสเตมเมนต์การเทรดทองคำของค่อยเนาะเทคนิคที่ค่อยใไซเมนมีประมาณสามเทคนิคหนึ่งก็คือทองคำซองก็คือเทคนิคอิตาเลียมซ้ำก็คือเทคนิคอ่าบีทนะีซีเนาะจะมีซ้ำเทคนิคเท่านั้นเนาะค่อยสอนเป็นสมองปลายแล้วเนาะบริไดดุเนาะ โอเคเนาะเกี okay, fate, All right. All right. ่มเบิกกัน nah. ด้วยต่อไปเซลล์ขายอีกบันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ายังมั่นใจว่ามันจะลงมาต่อเนาะเบิงว่าจะลงมาต่อได้บอลเนาะติดตามเบื้องก้นเนาะก็ถือว่ามีกำไรเนาะทุกคนเนาะมีกำไรการที่เฮาเฮียนเนาะเฮาต้องเฮียนทึกจุดทึกบอลเลาะเฮาจึงสามารถทำกำไรได้เนาะถ้าว่าเฮาเฮียนหลายหลายหลายเทคนิคหลายทักษะเฮียนน้ำอ่าอันนี้เฮียนอันนั้นหลายอย่างแน่นอนทุกคนจะสับสนทุกคนจะบ่สามารถสร้างกำไรเนาะ แต่ว่าสําหรับค่อยมันค่อยจะสอนเพียงแต่สามเทคนิคเท่านั้นแล้วนําไปสร้างกําไรเนาะภายในสามสัโมงเอาบูมบ่บ่หนึ่งสัปโมงหนึ่งสองสโมงเนาะก็สมาร์ทเฮดเป็นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ค่อยอ่าบ่ได้แนะนําบ่ได้สักส่วนเนาะอันนี้ค่อยใส่ตามเทคนิคที่ค่อยเทรดเลยมันได้เนาะจึงมาสอนให้เนาะโอเคเนาะวินหลายออเดอร์เติมเนาะอ่าวินหลายออเดอร์เติมเนาะถ้าว่าเฮามีกําไรหลายม่นเฮาสมาร์ทหยุดได้เนาะ อีกประมาณหนึ่งออเดอร์เนาะอีกประมาณ order, าออเดอร์สุดท้ายซะเนาะออเดอร์สุดนะท้ายเนาะไปสนะี่เดีอนเนาะสามเดือนสามจ้ำหกหกแปดเนาะเซลขายอีกบันหนึ่งเนาะอ่าตามขายอีกบันหนึ่งกรณีที่มันขึ้นไปตามฐานทีมันเป็นแนวต้านหรือว่าขึ้นไปต่ำจุดที่มันเคยลงมาหดหรือว่าจุดที่มันเคยขึ้นหดมันจะดิ่ดลงมาเป็นแดงใดในวีนนน่สุดท้ายเนาะเดอรนนี้เนาะเบอร์ว่าจะลงมาในบอลเนาะ,ะติดตามเบอร์นำกัน อันนี้แมนเช่นแบบอ่าเร็วๆเ,เนาะบรดตัดบริยตอเนาะให้ทุกคนได้เบ่งเป็นบทเรียนเนาะถ้าเราไปงบห,หลายๆเราจะได้กำไรหลายแต่ว่าเราไปน้อยๆเนาะก็เลยน้อยหามีงบน้อยเดียเราต้องเดินตามน้อยเนาะโอเควินเนาะตัวน,นี้ได้สามสิบแปดอาจจะงบสามเหรียญไปหกสามสิบแปดเหรียญก็ถือว่ามีกำไรสามสิบห้าสามสิบห้าเหรียญเนาะภายในสิบนาทีเนาะ อันนี้เป็นประวัติการเติมถอนเนาะหลายคนอาจจะบอกว่าอันนี้โบนเม้นัญซีคอยถ้าว่าเป็นบัญซีปลอมเม่นแน่นอนจะถอนออกบ่ด้เนาะอันนี้คือประวัติการถอนเมื่อกี้เนาะถือว่าถอนได้เนาะเป็นบัญซีที่คอยเอาไว้เติมถอนปัจจุบันเนาะอันนี้คือรายการเทรดเนาะนับเบิ้งว่าเฮาวินจากไม้เนาะอ่านับหนึ่งสองนับเบิ้งนอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณเก้าไม้เนาะก็ไม่ติดเนาะถือว่ามีกำไรเนาะทุนเนาะสามารถสร้างกำไรได้เนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้แมนเฮาจะได้เอาไวส้สำเนี้เนอนคนเนอะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเฮาจะมาสอนอีกเนาะสำหรับเทคนิคการเทรดเนาะ